ผงโกโก้ช่วยชีวิต อย่างนี้เลยอร่อยไหมอร่อย
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
ทำโกโก้หนึบ
ไหนอธิบายหน่อยสิว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง
ผงโกโก้นมข้นที่ร่อนที่แรป
อันดับแรกเราต้อง <laughs> ให้ผู้ปกครองทำให้ เพราะว่าที่เปิดมันคม เราก็จะเทนมนะคะ ลงไปใน
ค่ะ
เทไปสักครึ่งหนึ่งก่อน แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะเคาะอย่างเงี้ย
ว้าวนมข้นกลายเป็นโกโก้หนึบคนให้ นมข้นกับโกโก้เข้ากัน ถ้าโกโก้อันไหนอยู่นอกก็ทำการเขี่ยมันเข้าไป สังเกตได้เลยว่าโกโก้สีมันเริ่มเข้มขึ้น
อันนี้จะเป็นรอบแรกได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ผงโกโก้เข้าไปอีก คนไปเรื่อย
คนด้วยความประณีต
ๆ เมื่อยมือเหมือนกันนะ
อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วครับพี่เจ้า
ทำ3รอบนะคะ ตอนนี้เราถึงขั้นตอนไหนคะ
ขั้นตอนที่เราจะต้องแรปมัน โกโก้กำลังเข้าสู่ แผ่นรองรับ
ประมาณนี้
ยังหนึบๆอยู่เลย
แล้วเราก็จะเอาผงโกโก้ใส่อีกรอบนึงนะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเหนียวนะคะ
นี่ ผงโกโก้ช่วยชีวิตห่อแบบนี้เลย ทำการพับ แล้วก็พับ
โอเค ตอนนี้เราก็ได้เป็นแบบนี้เรียบร้อย เสร็จแล้วเอาไปแช่ตู้เย็น
ทำการ แปะ
สุดท้ายก็ต้องเอามาแช่ในช่องฟรีซ
เพราะว่าเร่งความเย็น
ใช่
แต่มันยังนิ่มๆอยู่นะ
ไหนจับหน่อย
ยังไม่มีส่วนไหนที่
เฮ้ยแต่มันปั้นได้แล้วเนี่ย แข็งวันนี้ปั้นได้ละ
เหมือนปลาส้มเลย
มันผสม ระวังมันหกค่ะ ติดไหม
ยังติดเลยอะ รู้สึกว่าไอ้ส่วนที่มันสีเข้มๆมันเหนียวมาก เคาะไปเคาะมาก็ต้องอันนี้ละต้องบด
ต้องตีโกโก้ให้แตกใช่ไหม
ใช่
ได้ไหม ยากไหม
ยังเหนียวเลย
ใช่ มันจะเหนียว
หั่นยากมาก อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังติดอยู่ไหม
ยังติดอยู่ครับ ส่วนนี้อย่างเหนียวเลย
ใช่มันหนาไง ปั้นเลย
อย่างแรกมือมันต้องเปื้อนไปด้วยอันนี้
ปั้นเป็นรูปกลมๆ ถ้าโซฟมันเหนียวก็
โอ้
ใช่มันจะเป็นอย่างนั้นแหละถ้ามันเหนียวเต็งต้องชุบโกโก้อีกนึกออกไหม คลุกแล้วก็ปั้นใหม่
เป็นไข่เลย
แล้วก็วาง
ถูกแรก
อันนี้พอแล้วใช่ไหมไม่เหนียวแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เหนียวแล้ว
โกโก้นะคะ ก็จะปั้นเป็นรูปวงกลมก็ได้นะคะ รูปดาวก็ได้ จะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะ เป็นอะไรที่ทำง่ายแล้วก็
อร่อย
เด็กๆชอบทาน แล้วเวลาเขาทำเขาก็สนุกด้วย เพราะว่าเวลาปั้นมันเหมือนเราเล่นดินน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้กำลังทำรูปอะไรอยู่คะ
ดาว
ไหนดูดาวห้าแฉกของกล่องบุญสิ
มันอาจจะดูแย่ๆหน่อย
<laughs> โอเคนี่เป็นตัวอะไร
โอ้ เป็นหัวแมว
เป็นหัวแมว อ่ะ วางเลย เอาหัวแมววาง นี่ อันนี้เขาเป็นหัวแมว
อย่างนี้เลย
รสชาติเป็นไง
ขมๆหน่อยแต่ก็อร่อยหวาน ตรงนี้
ปิดฝาเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปแบ่งเพื่อนที่โรงเรียนกินไหม
จัดไป สวัสดีครับ ก็ <laughs> อยู่ที่โรงเรียนแล้ว อ่ะ กินได้เลย ขนมโกโก้ให้เพื่อน อันนี้ต่อ อร่อยไหมอร่อย อร่อยไหมอร่อยสิ อร่อยไหม โอเคครับ ก็ จบคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ